สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักนะครับมาคิดถึง วันนี้นะครับมาจากภารกิจกลับจากภารกิจที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะ เมื่อเช้านี้ก็เอาบุคคลสำคัญนะเข้ามาร่วมประชุมสัมมนา ในหลักสูตรการพัฒนาเพิ่มคุณค่าผลิตภัณฑ์ เป็นโครงการของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่โน่นนะครับ ศูนย์พัฒนา เพิ่มคุณภาพเพิ่มคุณค่าของผลิตภัณฑ์ ของตำบลกุดว่าอำเภอเชียงรายจังหวัดกาฬสินธุ์ ทั้งวันนะครับวันนี้นะครับก็ทำภารกิจเสร็จก็กลับมา เพื่อที่จะรับนะครับตอนสี่โมงนั่นนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับเวลาว่างๆอยู่เราก็จะขับรถไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบไม่ร้อน นะก็เห็นถนนหมายเลขสิบสองครับเส้นทางเชื่อม ภาคอีสานนะครับมุ่งสู่อินโดจีน นะ นั่นแหละครับข้ามสะพานมิตรภาพ นะไปถึงสวรรณเขตเลยครับเส้นนี้นะเป็น ไปถึงตลาดอินโดจีนนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหาร เส้นทางนี้สะดวกสบายครับนะวิ่งมาในสบายเลยครับถนนหมายเลขสิบสองนะ เป็นถนนที่ ตัดได้สุดยอดมากนะครับถนนเส้นนี้นะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในหลายพื้นที่ครับพื้นที่ในเมืองหลายบางแห่งนะครับก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน เพราะว่าถนนเส้นเมนไม่ผ่าน มันก็เลยทำให้การเจริญเติบโตตัวในเมืองนะครับก็ ก็จำเป็นนะเพราะว่าชุมชนก็ออกมาครับ ย้ายก็ออกมานะครับย้ายออกมานะเชื่อมอยู่ในใกล้กับถนนสี่เลน นี่นะครับ บางพื้นที่เนี่ยเรามองคิดไม่ถึงหรอกว่าจะมีคุณมีราคานะ ปรากฏว่าพอถนนเส้นนี้ผ่านปุ๊บนะครับ จากคนธรรมดาจากคนทำหาเช้ากินค่ำเป็นเศรษฐีก็มี <laughs> ก็ดีใจครับ ยินดีนะครับกับพวกเราหลายๆท่านนะครับที่ ท่านโชคดีนะครับที่ มีที่ดินในที่ทางสี่เลนนะครับเส้นนี้ผ่าน ก็เปลี่ยนสถานะได้เลย วันนี้นะครับเนี่ยนะครับดูบรรยากาศด้านข้าง เห็นไหมครับทุ่งนาเขียวนะครับฝนตกนะซ้ายขวานะครับ นะครับเนี่ยนะครับเราก็จะ ขับรถไปเรื่อยๆนะให้ดูนะครับให้ดูบรรยากาศที่เห็นว่าถนนไทย ประเทศไทยเราเจริญครับ เจริญมาก ก็คิดดูว่าผมไปทำภารกิจได้สองที่แล้วเนี่ยนะ ขับรถผ่านเส้นนี้ไปถึงกาฬสินธุ์ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงครับ เมื่อก่อนก็ลำบากนะเราเห็นเทือกเขาโน่นนะริบๆแล้วก็เขตแดนนะครับระหว่างกาฬสินธุ์กับ จังหวัดมุกดาหารนะ เทือกเขาเส้นนี้นะ นั่นแหละครับเป็นเขตนะผมบอกว่า นะหมดเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะเข้าสู่เขตจังหวัดมุกดาหารนะ เทือกเขาที่เราเห็นนั่นนะครับ ฟังเพลงไปด้วยนะ <laughs> อาจจะติดลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่น่าติดลิขสิทธิ์นะ ไม่เป็นไรหรอกนะครับติดก็ติดไปนะครับอยากให้พวกเราเห็นบรรยากาศนะครับ วิ่งสบายนะครับวิ่งสบายนะครับบรรยากาศด้านข้างด้วยนะ อยากให้เราเห็น เราดูนะครับ โอเคนะโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็ว่าใกล้ถึงแล้ว อืมเราจะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับจุดหมายเรานะครับ นะปกติเส้นนี้นะครับนะผมก็ใช้ปั่นจักรยานนะเมื่อปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้ยังไม่ได้ปั่นเลย <laughs> เพราะเวลาไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ จักรยานที่จอดไว้ก็ยางผมนะผมต้องไป ต้องไป รีแพร์จักรยานใหม่ <laughs> ก็เราก็ต้อง warm up ร่างกายใหม่นะครับ เส้นนี้นะครับได้จากบ้านมาถึงก็ไปกลับก็ได้แปดสิบกิโลนะครับ ก็พอดี เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลแล้วก็ ก็ใช้เวลาประมาณสักสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนี่ก็โอเคเลยนะครับร่างกาย สมรรถนะก็ต้องแข็งแรงหน่อยนะถึงจะมาได้นะครับโอเคนะครับ จบแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและโชคดีครับใครที่ดูคลิปจนจบนะครับขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ